เปิดตัวรถเก๋งอีโคคาร์ปีใหม่ ไมล์น้อยผ่อนถูก
มาแล้วค่ะได้รถตัวท็อปในราคาที่ถูกกว่าตัว low นะ มาพร้อมกับฟังก์ชันความสวยของน้องไปชมกันได้เลย นี่เลยค่ะพี่ด้านหน้าของเรานะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์และไฟหรี่แบบ ฮาโลเจนนะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้อีกหนึ่งชุดค่ะพี่ โอ้โห สวยมากเลยนะ ด้านหน้าของเราเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะ โลโก้แบบซูซูกิสวิฟนะคะพี่มาพร้อมกับด้านข้างของเรานี่เลยแม็กอลอยโรงงานของจริงนะคะพี่ ยางใหม่แม็กใหม่นะ ถ้าสมมติว่าชอบอยากได้แม็กตัวใหม่นะคะพี่ฝากเคาะใจเคาะจอมา หรือกดไลค์กดแชร์ให้น้องแป้งนะ เดี๋ยวน้องแป้งแต่งแม็กให้ลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะคะ มาพร้อมกันกับกระจกมองข้างนะคะพี่ไฟเลี้ยวภายในตัวนะ สามารถพับได้นะคะพี่มาพร้อมกันกับระบบพับออโต้นะคะ นี่เลยความสวยของน้องมาดูด้านข้างกันนะคะพี่นี่โหก่อนจะเปิดนะคะพี่มาด้านข้างของเรานะคะ พี่มีระบบ keyless ให้นะ แล้วก็ เปิดเข้าไปได้เลยนะคะ โอ้โห เปิดเข้ามาด้านในนะ พบกันกับเบาะหนังสีดำนะคะ โอ้โห สวยมากนะคะ พี่ดูแลสะอาด ได้ง่ายด้วยนะ นี่เลยเกียร์ออโต้ของเรามาเลยค่ะพี่มาฟังก์ชันแรกของเราที่ขาดไม่ได้นะ พวงมาลัยนะคะพี่เป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้าแบบหุ้มหนังนะ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้สำหรับใครพุงเล็กพุงน้อยนะคะพี่ปรับได้นะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมเสียง แล้วก็สั่งการโทรศัพท์แบบพวงมาลัยให้ด้วยค่ะ โอ้โห ของเราก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ แล้วก็มาฟังก์ชันของระบบไฟฟ้านะคะพี่แล้วก็ปรับ ลงกระจกได้แล้วก็ล็อกภายในตัวรถนะคะ โอ้โห สวยมากเลยสำหรับ Suzuki Swift ซี เอส ของเรา มาเราก็จะพักด้านหน้าไปก่อน แล้วก็มาดูโซนด้านหลังของเรานะคะว่ามันสามารถนั่งได้แบบสบายไหม ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะมีเป็นแอร์หลังให้นะสำหรับใครแบบมีลูกมีหลานไปรับลูกรับหลานที่โรงเรียนนะ หรือสำหรับคนที่ขี้ร้อนนะคะ ก็จะมีแอร์หลังให้ด้วย ตรงนี้คือนั่งสบายมากแล้วก็เป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ โอ้โห สวยมาก ส่วนโซนด้านหลังของเรานะคะ ก็คือจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ โอ้โห สวยมาก นี่เลยค่ะพี่เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะ แล้วก็โลโก้ซูซูกินะคะ โอ้โห สวยมากเลยนะ ของข้างหลังนะ นี่เลยฟังเอ่อดูรูปเต็มๆได้เลยนะ นี่เลยเป็นโลโก้ของเซียสแล้วก็มีตัว อาร์ เอส ด้านล่างนะคะ นี่ดูด้านข้างของน้องได้เลยนะเหลี่ยมมากๆนะ โอ้โห ดูด้านล่างนะคะพี่แบบมุมเงยนะ สวยมากสำหรับเซียสคันนี้ของเรา มาก็ไปฟังเสียงสตาร์ทได้เลย มาฟังก์ชันต่อไปของเรานะคะ จะเป็นจอแสดงผลหน้าปัดตรงที่พวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะมีเป็นมาตรฐานในการวัดความเร็ว มาตรฐานความเฉลี่ยรอบคันนะคะ แล้วก็มาตรฐานระดับ น้ำมันมาตรมาตรฐานวัดอุณหภูมิน้ำยาหล่อเย็นนะคะ แล้วก็จะมีจอแสดงอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ เชื้อเพลิงของเรา แล้วก็จอแสดงค่าเฉลี่ยการใช้น้ำมันต่อระยะทางของเรา แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะมีจอแสดงผลระยะเดินทาง จอแสดงผลตำแหน่งเกียร์ ซี วี ที ของเรานะคะ แล้วก็จอแสดงอุณหภูมิภายนอก แล้วก็นาฬิกาให้ โอ้โห เจ๋งแจ๋วมากคันนี้นะตรงจอของเราก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะคะ แล้วส่วนต่อมาก็มาเน้นของฟังก์ชันของรถนะคะ มาตัวแรกของกระจกมองข้างของรถนะคะ พี่เป็นสีตัวเดียวกันกับรถนะ ปรับไฟฟ้าได้ พับไฟฟ้าแบบพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ลูกค้า ไฟเบรกดวงที่สามไล่ฝ้ากระจกหลังให้นะคะ โอ้โห สวยมาก แล้วก็มี ชุดแต่งให้ลูกค้านะ สปอยเลอร์นะคะพี่อ่าเป็นอ่าชุดแต่งสไตล์สปอร์ตนะสติอ่าสเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านหลัง สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟดวงที่สามนะคะ มีวัตถุตกแต่งขอบประตูโครเมียมให้ ประตูตกแต่งแบบฝาท้ายแบบโครเมียมให้นะคะ แล้วก็มือจับประตูด้านนอกตกแต่งแบบโครเมียม แล้วก็วัตถุตกแต่ง อ่าแต่งไฟตัดหมอกแบบโครเมียมให้นะคะ โอ้โห สวยมากเลย ตกแต่งวัตถุแบบอ่าแต่งแบบ แต่งแบบแผงสะท้อนแสงด้านหลังนะคะ โอ้โห สวยมากเลย แล้วก็ส่วนขอบยาง ยางและล้อของเรานะ ส่วนตัวนี้ของน้องจะเป็นยางแบบล้ออลูมิเนียมแบบอลลอยนะ โอ้โห สวยมาก มาพร้อมกับความปลอดภัยของรถนะ อย่าลืมตัวนี้เลย ความปลอดภัยของรถของเรา คันนี้จะมีถุงอ่าถุงลมนิรภัยนะคะ พี่ เป็นคู่หน้านะ เอส อาร์ เอส นะ มีให้ลูกค้านะ คานคานกันกระแทกด้านข้างนะ เซ็นเซอร์ถอยพร้อมสัญญาณเตือนนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังนะ มาฟังฟังก์ชันความปลอดภัยของด้านในของเรานะคะ ก็คือจะมีเข็มขัดนิรภัยนะคะ พี่ด้านหน้าเข็มขัดนิรภัยมีสามจุดฮะนี่มีสามจุดให้นะคะ พี่พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงนะอัตโนมัติปรับระดับสูงต่ำได้เลย แล้วก็ด้านหลังของเราจะมีเข็มขัดนิรภัยให้อีกสามให้อีกสามจุดนะ แล้วก็จะมีระบบล็อกนิรภัยป้องกันเด็กเปิดประตูหลังนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันล้อล็อกพร้อมอ่ากระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้นะคะ แล้วก็ระบบกุญแจแบบนิรภัย ระบบสัญญาณเตือนภัย แล้วก็ชุดซ่อมยางฉุกเฉินให้อยู่ด้านหลังของเรา นั่นเองนะคะ